ตอนลุงอายุ14ลุงมีแฟน3คน
ลุงก็ได้ยังลุงดีละ
มีแฟน3คนที่อยู่ในฝันทั้งหมดเลย คืนนี้เลยไป
ที่นั่งกินอยู่น่ะที่นั่งกินอยู่นั่นน่ะที่บ้าน
คนน่ะ อยู่ตรงนี้ร่มๆเดินมาแก่
ทางด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นแผนท่องเที่ยวโคราชจีโอพาร์คนะครับ จะมีที่เที่ยวทั้งหมด32ที่เที่ยวใน5อำเภอนะครับผม3มครทะเลสอ4อำเภอเมืองนครราชสีมา 5อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมวิวจุดที่ 26 นะครับผมไปเลยครับผม
จะดูนี่เหยื่อสมยอมไหมน่ะเหยื่อไม่ดิ้นเลยอ่ะ